สวัสดีครับเกษตรกรตัวน้อยนะครับ วันนี้จะพามาทำพลั่วขุดดินนะครับ เป็นขนาดเล็กนะครับ ผมทำจากท่อ pvc ท่อนี้นะครับมีขนาดยาวประมาณ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับผมนี่ แบบนี้เลยเห็นไหมนี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลย อันดับแรกผมจะวัดจาก จุดปลาย มาประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณ สิบสามเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวมาวัดกันเลยนะครับนี่ เวลาไปเวลาที่เราวัดเราก็ อ่า เราก็ สวดมนต์ด้วยนะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่วัดอันนี้ครับ วัดประมาณสิบสามเซนนะครับ อ้าววัดไม่ได้ครับแป๊บหนึ่ง นี่ ไปนะครับ นี่นะครับวัดได้ประมาณสิบสามเซนนะครับเดี๋ยวผมมานะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมมาครับเดี๋ยวว่าไปเจอกันตอนนั้นเลยนะครับไป นี่นะครับที่เราวัดได้สามเออที่เราวัดได้สิบสามเซนนะครับนี่ตรงนี้เลย นี่ หลังจากนั้นนะครับให้เรา ตัดนะเอาเลื่อยนี่แหละเนี่ย เอาเลื่อยนะครับตัดเข้าไป แต่ว่าเราไม่ได้ตัดสุดนะครับเราเอาเหลือไว้นิดนึง นะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนนะครับแล้วก็จะแล้วก็จะเอามาให้ดูนะครับว่าตัดประมาณไหนนะครับ มามาตัดกันนะครับนี่ ให้ดูครับ นี่นะครับแล้วก็ตัดได้ประมาณนี้นะครับนี่ นี่เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับทำการ นี่นะครับอ่าเออ นี่นะครับให้เราทำการนะครับผม นี่แล้วก็อันนี้ด้านหลังใช่ไหมมันเหลือแค่นี้นะครับนี่เดี๋ยว นี่ให้ดู แล้วก็ แล้วก็เอาตรงนี้นะครับ แล้วก็ขีดขึ้นมา ขีดขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับนี่จำไว้นะครับ ขีดพอเราขีดขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็จะทำการตัดนะตัดตั้งแต่ตรงเนี้ย ตัดตั้งแต่เนี้ยยาวลงมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขีดเส้นแป๊บหนึ่งนะครับ ได้แล้วครับนี่ แบบนี้เลยนะครับเราก็ตัดให้มันได้แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะครับตัดกันเลยนี่ ครับตอนนี้ก็ตัดได้แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะทำการ ลนไฟนะครับแล้วก็จะ แบออกนะครับแล้วเราก็จะมา ทำในขั้นตอนต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวไปลนไฟเลยครับมาจุดไฟกันก่อนครับ นี่นะครับโอ้ร้อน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  นี่นะครับ ความจริงเราจะใช้เตาแก๊สก็ได้นะครับแต่ว่า พอดีเตาแก๊สผมมันอยู่ไกลมากนะครับ เดี๋ยวผมหาที่บังลมแป๊บนึง นะฮะ หาที่บังลมแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม ลนกันเลยครับนี่ฮะ
These shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now?
ครับผมตอนนี้ก็นี่ครับแบออกได้ ได้สวยมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ <laughs> ด้านหลังก็คือดำเลยนะครับเพราะว่ามันโดนเปลวไฟจากเทียนนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปล้างก็ได้นะครับถ้าถ้าเราทำเสร็จแล้ว นะฮะโอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะทำการวาด เอาเนี่ยปากกาเมจิกของเรานะครับมาวาดทำให้มันแบบสวยๆนะครับตอนนี้ผมก็วาดประมาณนี้นะก็คือ ก็คือตรงนี้เราจะทำแบบ โค้งๆสักหน่อยนะครับตรงนี้ส่วนตรงนี้ที่ทำเป็นสามเหลี่ยมเพราะว่า เพราะว่านะครับเพราะว่าผมจะทำให้ แบบว่าเราไปเจอดินที่แบบแข็งๆนะครับมันก็จะได้แทงเข้าไปได้เลย นะครับผมโอเคเดี๋ยว เริ่มการใช้เลื่อยนะครับตัดกันเลยนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาใช้เลื่อยในการตัดแต่งให้มันสวยๆเลยนะครับโอเคขออนุญาตตัดก่อนนะครับ นี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไปแต่งให้มันสวยกว่านี้นะครับ ก็ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เกษตรกรตัวน้อยด้วยนะครับ ผม ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ